สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาชวนเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เพลงยานพาหนะนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยการคมนาคมและการสื่อสารใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆตื่นกันหรือยังคะ ถ้าตื่นแล้วลุกขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราออกกำลังกายกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆการออกกำลังกายนี้นะคะเด็กๆ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะเด็กๆพอร่างกายเราแข็งแรงแล้วร่างกายเราก็จะมีภูมิป้องกันคุ้มกันโรคต่างๆได้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆไปพักดื่มน้ำนะคะ ไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะคะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ